อาชีพนักฟุตบอลหากเติบโตและกลายเป็นผู้เล่นระดับชั้นนำมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะได้รับค่าตอบแทนด้วยค่าเหนื่อยสูงตามความสามารถที่มีแต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมดของนักฟุตบอลบนโลกใบนี้เพราะนักเตะในระดับกลางๆบางคนนั้นมีวิสัยทัศน์ที่ดีเยี่ยมต่อแผนการที่จะวางแบบแผนชีวิตหลังแขวนสตั๊ดว่าจะประกอบอาชีพอะไรต่อไปวันนี้ทีมงาน FootballMax ขอพาทุกท่านไปดู แปด อดีตนักฟุตบอลที่ร่ำรวยระดับมหาเศรษฐีหลังจากเลิกเล่นจะมีใครที่อยู่ในห้วงความทรงจำกันบ้างไปดูกันก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงาน FootballMax ด้วยนะครับ อันดับ แปด ไมเคิล โอเว่น เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์สมัยค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลและอดีตแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอเว่นนั้นทำเงินได้สูงอยู่แล้วระหว่างการค้าแข้งไม่ว่าจะเป็นจากสปอนเซอร์หรือค่าเหนื่อยแต่เมื่อเขาเลิกเล่นและให้ความสนใจกับม้าแข่งปรากฏว่ามันทำกำไรให้กับตัวเขาได้มากกว่าในฐานะเจ้าของร่วม Manor House Stable ซึ่งเป็นคอกฝึกม้าแข่งสุดทันสมัยตั้งอยู่ในเชสเชอร์ประเทศอังกฤษนั่นทำให้อดีตเบบี้โกวัย สี่สิบ ปีอย่างเขาได้เป็นเจ้าของม้าที่คว้าแชมป์ Royal Ascot และดูไบโกลด์คัพโดยมีรายได้นับแสนจากการขายม้าเหล่านั้นให้กับเจ้าของม้ารายอื่นลำพังแค่เงินรางวัลนับล้านล้านรวมถึงตัวเลขเจ็ดหลักจากม้าตัวโปรดของเขาอย่าง Brown Panther ก็ถือเป็นการลงทุนที่งดงามของเขาแล้วนับตั้งแต่แขวนสตั๊ดอันดับ เจ็ด หลุยส์ ซาฮาดาวยิงประสบการณ์สูงในศึกพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟูแล่ม เอเวอร์ตัน รวมไปถึงทีมชาติฝรั่งเศส บริษัทของหลุยส์ ซาฮาอย่าง AxisStars ที่ฟุตบอลเดลี่ให้คำจำกัดความว่าเป็นการผสมกันระหว่าง Tinder และ Uber ช่วยให้บรรดานักเตะและแบรนด์ต่างๆ สามารถจับคู่กันและประเมินประสบการณ์ของพวกเขาร่วมกัน อดีตแข้งดังวัย สี่สิบเอ็ด ปีได้ไอเดียนี้หลังจากประสบความยากลำบากในการหาผู้สนับสนุนหลังจากแขวนสตั๊ดเมื่อปี สองพันสิบสาม และแม้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ของเขานั้นก็เป็นนักฟุตบอล แต่เขาก็ยังสามารถขยายไปสู่กีฬาอื่นๆได้เช่นกัน อันดับ หก อาซามูอากิยาน หนึ่งในนักกีฬาที่โด่งดังที่สุดในแอฟริกา ในฐานะผู้เล่นกาลทวีปที่ยิงประตูสูงมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกให้กับทีมชาติกาหน้า แน่นอนว่าการไปเล่นให้กับสโมสรที่ร่ำรวยในช่วงปลายของการค้าแข้งทำให้ยอดเงินในธนาคารของเขานั้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ก็ไม่มากเท่ากับการไปทำธุรกิจหลังการเลิกเล่นของเขา กิยานมีบริษัทต่างๆ ซึ่งมักจะมีคำนำหน้าด้วยคำว่า Baby Jet โดยทำธุรกิจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Boxing Promotion รถโดยสาร สายการบิน อสังหาริมทรัพย์ น้ำดื่มบรรจุขวด ข้าวและก๋วยเตี๋ยว และสถานีน้ำมัน อันดับ ห้า ซุนจีไห่ อดีตแนวรับยุคเริ่มรวยของแมนเชสเตอร์ซิตี้คือผู้เปลี่ยนวงการฟุตบอลจีนอย่างแท้จริงในฐานะผู้เล่นและผู้ทำประตูจากแดนมังกรคนแรกในพรีเมียร์ลีก จีไห่ได้ก่อตั้งบริษัทเบยจิงให้ชัวเทคโนโลยีคอมพานีหรือ เอช คิว Sport ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบหก ซึ่งเป็นบริษัทด้านการจัดเก็บข้อมูลและเทคโนโลยีกีฬา โดยฮีโร่ทัพเรือใบสีฟ้าคนนี้ได้รับการสนับสนุนจาก China Media Capital บริษัทหลักทรัพย์ที่มีมูลค่ามากกว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ และหุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ City Football Group ก็คือหนึ่งในทรัพย์สินของพวกเขา เพียง สาม ปีในการร่วมลงทุน บริษัทของจีไห่มีฐานผู้ใช้งาน สี่ร้อย ล้านคนในประเทศจีน ซึ่งเทียบเท่ากับประชากรในยุโรป เจ็ด ประเทศรวมกัน อันดับ สี่ ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ คุณอาจจะคิดถึงร็อบบี้ ฟาวเลอร์ในฐานะ God ที่ลิเวอร์พูลด้วยสถิติ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตูที่ยังตราตรึงอยู่ในใจ รวมไปถึงการเป็นเฮดโค้ชของบริสเบนโรอาซึ่งนั่นก็ถูกต้องนะครับ แต่ช้าก่อน ฟาวเลอร์ยังเป็นที่รู้จักในฐานะนักลงทุนอีกด้วยนะครับ เขาเดินตามรอยไมเคิลโอเว่นด้วยการลงทุนในการแข่งขันม้าผ่านบริษัท The Mecca and Gawler Partnership รวมกับเพื่อนซี้อย่างสตีฟแม็กมานามาน และนี่เป็นเจ้าของบริษัทโปรโมชั่นกีฬามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยในปี สองพันห้า ฟาวเลอร์ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในชาวอังกฤษที่ร่ำรวยที่สุด หนึ่งพัน คนจาก Sunday Times บริษัท Robbie Fowler Sport Promotion ของเขานั้นมีสินทรัพย์สุทธิ หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์ตำนานหงแดงรายนี้ยังเป็นเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์มากกว่า หนึ่งร้อย แห่งทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ และเชื่อว่ามีมูลค่าสูงกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ อันดับ สาม รามอน เวกา เราอาจรู้จักรามอน เวกาในฐานะ backup ของโซแคมเบลและเลดี้คิงที่สเปอร์ รวมไปถึงการลงเล่นในฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แต่นับตั้งแต่แขวนสตั๊ดไปในวัยเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีเมื่อปี สองพันสาม เวกาก็ก้าวจากการทำเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ในช่วงพีคของการค้าแข้งไปสู่การทำเงินกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์หลังเลิกเล่น โดยการก้าวไปสู่บทบาทของการลงทุนและการเงินเมื่อปี สองพันสิบสอง เขาได้กลายเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้ง Duet Group ซึ่งเป็นกลุ่มการเงินที่มีความเชี่ยวชาญด้านการจัดการสินทรัพย์และบริษัทนอกตลาด ในปี สองพันหก เวก้ายังก่อตั้งบริษัท Matterhorn Capital Losaf ซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ของสวิตเซอร์แลนด์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาโรงแรมหรูทั่วโลกที่ปัจจุบันมีทรัพย์สินของลูกค้าในความดูแลถึง หกร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์จนจุดประกายให้เขาพยายามที่จะซื้อทีมพอร์ตสมัธเมื่อปี สองพันเก้า นอกจากนี้ในปี สองพันสิบห้า เขายังเสนอตัวเป็นผู้สมัครชิงเก้าอี้ประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้รับเลือก นอกจากนี้เขายังเปิดโรงเรียนฟุตบอลรามอนเวกา Soccer School ที่มาเบย่าในประเทศสเปน อันดับ สอง โทมัส กราเวอร์เซน อดีตกองกลางพันดุของเอเวอร์ตันและเรอัลมาดริด โดยสมัยค้าแข้งให้กับราชันชุดขาวเขาได้รับค่าเหนื่อย แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่ามหาศาลและโชคดีสำหรับเขาแล้ว แต่เจ้าตัวกลับเฮงยิ่งกว่านั้นหลังเลิกเล่นฟุตบอลนะครับ โดยการไปแสวงโชคที่ลาสเวกัส แข้งเลือดเดนส์ย้ายไปตั้งรกรากอยู่ที่เมืองคนบาปหลังจากแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบสอง ปี และทำการลงทุนทางการเงินอย่างฉลาด โดยมีรายงานข่าวที่ไม่ยืนยันว่าเขาเคยเสียเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ไปกับการเล่นโป๊กเกอร์แค่ครั้งเดียวโดยเวลานี้สถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งของเขาทำให้เขาได้อาศัยอยู่ใกล้ๆกับตำนานเทนนิสอย่างอังเดร อากาซี่และเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างนิโคลัสเคจก่อนที่จะย้ายกลับไปเดนมาร์กเพื่อทำงานเป็น commentator ทางโทรทัศน์ และมาที่อันดับหนึ่ง มาติเยอ ฟรามินี ใครจะไปคาดคิดว่าอดีตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของอาร์เซนอลและเอซีมิลานผู้นี้จะหันหน้าเข้าสู่อุตสาหกรรมทางด้านชีวเคมี และนั่นคือสิ่งที่ฟรามินีทำในนามบริษัท GF Biochemical โดยเขาร่วมกับคู่ค้าทางธุรกิจอย่างปัสกัวเล่ กรานาตานักธุรกิจหนุ่มอีกคน ที่ทำให้บริษัทดังกล่าวซึ่งมีมูลค่าประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นผู้นำอุตสาหกรรมในการผลิตกรดเลวูลินิก ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่ทำมาจากของเสียจากพืช ที่สามารถนำมาใช้ในการสร้างพลาสติกได้ การใช้สิ่งนี้เป็นแพลตฟอร์มทำให้ฟามินีได้เปิดตัวนิตยสารฉบับแรกของโลก ที่มุ่งเน้นเรื่องความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม และได้คิดค้นหลักสูตรปริญญามหาวิทยาลัย ที่มุ่งเน้นไปที่เศรษฐกิจชีวภาพ ถึงแม้จะมีคนพูดถึงเขามากมายเกี่ยวกับเงินในบัญชีของเขา ว่าต้องสูงไม่ต่างจากมูลค่าของบริษัท แต่ตัวฟลามินีก็ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าตัวเลขเกือบ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ มันเกิดจากมูลค่าของกรดเลวูลินิกทั้งหมดของตลาดทั่วโลก หาใช่ตัวเลขที่พูดถึงบริษัทของเขาไม่ และก็ยังยืนยันอีกว่าเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรขนาดนั้น นักฟุตบอลส่วนใหญ่ที่แตะความเป็น world class มักจะไม่ต้องคิดอะไรมากมายเกี่ยวกับอาชีพของตัวเอง เพราะยังมีสปอนเซอร์ที่ยังหนุนหลังพวกเขาอยู่ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าพวกเขาเลือกจะประกอบธุรกิจโดยใช้ชื่อเสียงเป็นปัจจัยสำคัญในการเดินเส้นทางสายนี้เช่นกับคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำธุรกิจโรงแรมจนใหญ่โตทยอยเปิดสาขาในหลายแห่ง บางทีคนเหล่านี้อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแข้งรุ่นใหม่ๆ ซึ่งนอกจากจะเตะบอลในทุกๆสามวัน ก็เลือกทำธุรกิจควบคู่ไปด้วย แบบนี้น่าจะดีต่อชีวิตปัจจุบันและอนาคตอย่างแน่นอน ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะ สามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax